อ๋อ ต้องจ่ายตังค์ห้าห้าคิโซ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้มาใช้บริการ
อ่า นี่เราได้ใช้เงินแล้วได้ใช้เงินแล้วเออ sorry
รอบนี้
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะ มานั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
นั่ง
อันนี้
อ่าคนไหนคนไหนแต่งหน้าคะคนไหนแต่งหน้า แต่งหน้าคนไหนทาเล็บคนไหนทาเล็บ
อ๋อ
อ่ะคนไหนคนไหนทาเล็บยกมือก่อน
อันนี้เราเข้ามาใช้บริการนะครับ เรา
ทา
ใช่
ก็เลย
เล็บ
ค่ะอันนี้เหมือนเป็น
ต้องใช้ตังค์
ทาเล็บคนหนึ่งนะคะทาเล็บสองคนเนาะ
ร้านเสริมสวยใช่ไหมแต่งหน้าทาเล็บเฌอแตมเนี่ย
ทาเล็บสองคนเนาะ
เฌอแตมอยากแต่งหน้าหรือทาเล็บบอกพี่นะคะ อยากแต่งหน้า
อ่ะเขาอยากแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้าหนึ่งสองแต่งหน้าไหมคะแต่งหน้าเนาะสามนะคะอ่ะเดี๋ยวจ่ายมาให้พี่คนละจ่ายแล้วใช่ไหม
น้องใจมาเยอะมากเลยเดี๋ยวอันนี้ใครจ่ายแบงค์สิบให้
อ่า
ใครจ่ายแบงค์สิบให้พี่
พี่เลย โอเค โอเค เดี๋ยวทอนให้นะคะ
อ๋อ
อ่ะ
โหเงินสะพัดมากเลยนะครับข้างในนี้
ถ้าถ้าข้ามสองอย่างก็เป็นสิบกิโซค่ะ
ถ้าถ้าอะไร
อ๋อสิบคิโซ
ถ้าทำสองอย่างก็แต่งหน้าห้ากิโซทาเล็บห้ากิโซเป็นรวมเป็น
อ๋อโอเค
อ่า
สิบค่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วตังตังเชอแตมอยู่ไหนคะ
เราทำสองอย่างดีกว่า
โอเคได้ทำสองอย่างกัน
ลูก
เอาสองอย่างเนาะสอง
หมดเลยใช่ไหม
อ่า
อย่างทุกคนนะคะอ่าโอเคค่ะ
อ่า
นี่ค่ะของเฌอแตม
จ่ายตังกันครับโอ้โ
เฌอแตมให้พี่ค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
ห
เฌอแตม
เลยอ่ะ
เงินสะพัดน่าดูเลย
ให้พี่
อ่ะมาคนแรกมานั่งเลย
อ่า
เรามาทาเล็บกันก่อนเนาะทีละ
อ่าไป
นี่
เมื่อตะกี้เราทำงานหาเงินกันใช่ไหมลูก
คนเนาะ นั่งรอตามคิวเนาะ
พอเราทำงานเสร็จแล้วเราก็เอาเงินมาใช้มาแต่งหน้า
คือ เราอะไปทำงานมาได้เงินมาแปดคิโซนี่เรามาเสริมสวยสิบคิโซ
สิบคิโซ
อ่า
เลย
ติดลบไปแล้วสองคิโซ
เดี๋ยวต้องออกไปทำงานใหม่
อ่าอ่าเฌอแตมให้ให้เล็บพี่เขาหน่อย
อ่ะโอเค เอา ยาทาเล็บสีไหนดีคะ เลือกได้สูงสุดสองสี สีไหนดี
แล้วก็นี้
เอาสีน้ำเงินนะคะ กับสีอะไรเอ่ยหรือเอาน้ำเงินสีเดียว
เอาเอาสีตาสีแล้วสีตาสี
สองสีแม็กสลับสีเนาะ โอเค สีม่วงกับสีน้ำเงินนี้นะคะ
อ่า
โอเค เอามือวางเลยค่ะ วางไว้นะ
บอกกัน
โอเค มาอีกข้างนึงค่ะ
น้องพี่ๆที่แม่เคยเล่นด้วยที่โรงเรียนก็มานะลูก
ไม่กี้ชื่อลำตูนอ่ะไม่กี้ลำตูน
อืม ค่ะ
ไม่กี้ชื่อลำตูน
อย่าโดนนะ เดี๋ยวมันจะเลอะนะลูกนะ
ไม่กินเลยไปแล้วอ่ะ
เออ ก็เฌอแตมก็อยู่นิ่งๆสิลูก วางไว้นิ่งๆ มันจะได้ไม่ไม่เลอะ
อันนี้แค่ลำตูนแต่พี่รู้ว่ามันโดน
ไหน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  มันเลอะใช่ไหม เอามือวางไว้เฉยๆนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่นะคะ
เอาลงแป้งก่อนนะคะลงแป้งก่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีจักรจี
เลอะ
แม่แต่แม่ก็พอไม่
ใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เฌอแตมนิ่งๆสิคะลูก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อยู่เฉย
เฌอแตมไม่นิ่งแล้วพี่เขาจะแต่งหน้าให้ได้ไงล่ะคะ
เมื่อกี้มันโดนตา
อ๋อ
ๆไม่เป็นไร
อ๋อ
ตาก็นิดเดียวยังอุตส่าห์โดนเนาะ
นี่อ่ะมองพี่อ่ะมองหน้าพี่มองหน้าพี่มองหน้าพี่
นั่งที่โซฟาก่อนนะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวถึงเวลาเลือกสีตาแล้วสีตาสีไหนดีคะอ่ะสีไหนดีสีไหนดีสีฟ้านะคะอ่าโอเคลงวัดหลับตาก่อนหลับตาก่อนพี่ลงวัสลีนตา
อันนี้เลือกสีฟ้าทั้งทั้งเล็บทั้งตาเลยนะ
อ่ะหลับตาหลับตา
อยากเป็นเอลซ่าเปล่า
เอลซ่า
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำเพื่อให้สีติด
ติดนะคะ
สีติดแน่นอน อ่าหลับตาก่อนหลับตาก่อนหลับตาก่อนพี่ลงให้นะคะ
ใครทาเล็บดีใครยังไม่ทาเล็บ อ่ะให้พี่ก่อนเนาะให้พี่เสื้อแดงก่อนเนาะ
อย่าเปียปีแล้วอย่าปีแล้วใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
คุยกับพี่สิ
ใช่ไหมใช่ไหม
เร็ว
เฮ้ยเอามาขึ้นอีกขึ้นอีกนิดนึงตาก่อนตาก่อนตาหลับตาหลับตานะคะหลับตา
ทาแก้มแล้วลูก
ชมพูไหมชมพูไหม
ชมพูเนาะ
ชมพูไหม
ชมพูชมพูเนาะ
ชมพูนะคะอ่ะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนอ่ะเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น ยิ้มยิ้มเรายิ้มยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มอ่ะอย่างนั้นละค่ะอย่างนั้นแหละ
อุ้ย เขาทำตายิ้ม เหมือนเวลา beauty blogger จะไล่หน้าเลยจะตอนแอบดู beauty blogger
อ่ะยิ้มเร็วทำทำปากแล้ว
มันจะได้ขึ้นพวงแก้ม
อืมอย่างนั้นมันก็เร็ว
ยิ้มตาหยี ติ้ง อุ้ยอุ้ยนี่มันมู่หลานนี่นะ ตอนแรกก็นึกว่าเอลซ่าจริงๆก็เป็นมู่หลานนี่นะ เห็นปะ
อ่าเดี๋ยวอาป้าอาป้า เดี๋ยวค่ะ อ่าเม้มปากเม้มปากทำเม้มปาก อย่างนี้กันอย่างนี้กัน อย่างนี้กัน
แรงสิ
อ่าอย่างนั้นแหละค่ะอามามาเดี๋ยวข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบน อ่าทำปากตรงนะคะ เดี๋ยวเลอะนะเดี๋ยวเลอะนะ
มีอยู่นี่เหรอ เสร็จแล้วพอทาปากเสร็จจะพูดไม่ได้แล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวนี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อนเดียวอีกอึดใจเดียวอึดใจเดียว
พูดได้นะลูกแม่ทาปากแม่ก็พูดได้นะ
อ่าเม้มใส่นี้เม้มใส่นี้เนาะเม้มใส่นี้เนาะอ่าเม้มเม้ม อ่าเอาปากกดไป อืมอย่างนั้นเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนมาให้พ่อดูชัดๆ
อ่ะมาเร็วๆ โอ้โห
ไหนดูหน้าดูหน้าเป็นยังไงหน้าเป็นยังไง
เงินงง
หน้าเป็นยังไงลูกเป็นอย่างนี้โอ้โห มือดูเล็บเป็นไงคะเล็บโอ้โหสวย
นี่
ไป
ไป
ทำงาน
ทำงานหาตังค์เลย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ